ช่วยด้วย มีตัวหน้ายิ้มอะไรไม่รู้ตามฉันด้วย เออทะลุไปเลยเฮ้ยประตูอะไรอ่ะเข้าไปเร็วล็อกก่อน อ่ะเรียบร้อย หมดแล้วแฮะ เอ๊ะว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนอะ หึ อะไรวะเนี่ยสระน้ำของมงกตเหรอหรือว่าอะไร เอ๊ะอันนี้อะไรเออไม่ต้องสนใจ ที่ไหนวะเนี่ย งั้นก็ลองเดินเลาะไปก่อนแล้ว ยังเป็นเขามงกตเหมือนเดิมแล้วเนี่ย ก็ไม่มีตัวอะไรนี่ ช่วยกันสิช่วยกันตุ้มตุ้มตุ้ม เปิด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  เฮ้ยไปเร็วเข้าไปเร็ว หน้าต่างอะไรวะเนี่ยเอ๊ะนี่มันไม่ใช่หน้าต่างนี่หว่าดูยังไงข้างนอกก็เป็นแค่กำแพงไร้ก้อนเมฆเอ๊ะไปดีกว่า นั่นทีวีอะไรอะ แปลกจริงแฮะ มันอยู่ในพื้นที่แบบนี้ข้างในเนี่ย เอ๊ะหรือว่าอะไรวะ ทีวีนี่ปิดอยู่แฮะ เฮ้ยอยู่ดีก็เปิดอะไรวะเนี่ยเอ๊ะแต่ดูภาพในนั้นแล้ว นั่นมันสถานที่สีเหลืองนั่นมัน จุดที่ฉันเจอเจ้าตัว monster ดำๆนั่นสิขอดูกล้องหน่อยสิมันมีตัวอะไรไหมเริ่มจากกล้องนี้ก่อนดีกว่า ไม่มีอะไรนี่เฮ้ย นั่นมันไอตัวดำๆนั่นนี่ว่ะ ตัวที่มันไล่เราตะกี้นี้ มันกำลังเดินมาทางนี้แล้ว หวังว่ามันจะไม่เห็นนะ โอ้โห กล้องนี้มันพอดีขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมมันมองมาที่กล้องอะ เอ๊ะหรือว่ามันเห็นกล้องแล้ววะ อะไรวะเนี่ย มันเห็นแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกล้องเป็นอย่างนี้วะอ้าวดับแล้วอ่ะ กล้องก็ดับไปแล้วด้วย จะรู้ไหมเนี่ยแต่ว่าอีกสองกล้องไม่ต้องดูแล้ว ฉันว่า เราไปดีกว่าเอ๊ะว่าแต่ทำไมข้างหลังมันสว่างจังวะ ตายแล้ว ข้างหลังนั่นมันหน้าต่างนั่นนี่ว่า เดี๋ยวนะเหมือนหน้าต่างจะว่างเปล่าอยู่นั่นก็กระโดดไปแล้วกัน แล้วเข้าแล้วเข้าตามมาแล้ว อ้าวมันหายไปไหนแล้วเพื่อนแล้วไม่รู้มันอาจจะไปทางนี้ก็ได้ไป เฮ้อ เออ มา ที่ไหนวะเนี่ย เขาวงกตอะไรวะเนี่ย มีแต่กำแพงอิฐเต็มไปหมดเลย แถมมันใหญ่มากเลยด้วย นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเขาวงกตก็ใหญ่กว่าเดิมด้วย อะไรอ่ะ เอ๊ะ นั่นวิทยุอะไรอ่ะ วิทยุนี่อาจจะบอกอะไรเราก็ได้นะ
เอ๊ะใครที่เจอบันทึกนี้ ก็ไม่ต้องห่วงแหละ ตอนนี้คุณ อยู่ที่ ด่านกำแพงอิฐเขาวงกตหลายแห่งหน เราเจอที่นี่หลังจากที่เราลองสำรวจไปในเลนที่เป็นหน้าต่างปลอมในเลเวลโพลูม เราจึงมีการเอากล้องวงจรปิดที่เราเคยจ้างไว้ในเลเวล0มาไว้ข้างๆเลย แล้วเราก็ได้ทำการทำระบบการเชื่อมต่อจากเลเวลโพลูมกับเลเวล หน้าต่างด่านหน้าต่าง188แล้ว เราจึงทำประตูที่รักษาความปลอดภัยได้ ซึ่งก็เปิดได้ ซึ่งสามารถเปิดได้และล็อกได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องห่วง ถ้าคุณเจอเก้าอี้ในเลเวล188คุณอย่าไปนั่งมันนะ เพราะมันเป็นเก้าอี้อันตรายเลยแหละ เคยมีคนไปนั่งมันแล้ว แล้วมันก็กลายเป็นหน้ายิ้มแล้วก็ไล่ล่าเขาตาย จากนั้นก็กลับเป็นเก้าอี้อยู่เดิม แต่ถ้าเกิดมีคนไปนั่งมันเป็นรอบที่สอง มันก็จะไม่กลับเป็นเก้าอี้เลย มันก็จะเป็นหน้ายิ้มอยู่แบบนั้นประมาณ1 ปีแหละ โอเค จบบันทึก
นั่นแสดงว่าเคยมีคนนั่งเก้าอี้จนนั่งพักแล้วสินะ มันก็เลยกลายเป็นหน้ายิ้มแฮะ เอ๊ะ ว่าแต่ที่นี่ ฉันจะออกไปยังไงดีอ่ะเขาก็ไม่ได้ออกไปที่ออกเลยแฮะ ว่าแต่เราไปต่อดูสิอ้าว มี ว่าแต่มีบันทึกอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ยมาตอนเปิดดูซิว่ามันจะบอกอะไรเราหรือเปล่าปุ๊บ
การบันทึกอันที่สองแหละ กำแพงห้องสีนี้มีกำแพงเป็นอิฐ ข้างบนก็เป็นท้องฟ้าเปล่าๆ แล้วตอนนี้เราก็ค้นพบแล้วว่าเจ้ารูนั้นมันมี เจ้ารูที่พอลงมาที่มันมีหลายรูมาก โพลูมตัวอื่นก็มี แต่เรามีการค้นพบรูอีกรูหนึ่งซึ่งคล้ายกันมากในด่านที่4แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มค้นพบทางออกมาแล้ว ให้หากล่องสีดำ จากนั้นก็ กระโดดเหยียบมัน3 รอบ มีโอกาสที่คุณจะไปที่ด่านหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่แน่ชัดว่านั่นคือด่านอะไร แต่ตรงนี้ทางทีม W กับหัว T กำลังพยายามสำรวจด่านนี้อยู่ จบบันทึก
ให้กระโดดบนกล่อง แล้วก็มีโอกาสที่จะไปที่ด่านที่ยังไม่แน่ชัดเหรอ เอ๊ะ ว่าแต่ WT กับหัวมันคืออะไรอะ กลุ่มเหรอ หรือว่าอะไร แล้วเราก็ตามหากล่องนั้นดีกว่า ไปดีกว่า กล่องสีดำ กล่องสีดำ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันปืนอะไรอ่ะ เอ๊ะ ปืน ลายคล้ายๆกับด่านนี่คล้ายๆกับพื้นที่ที่ฉันตกลงมาตอนฉันขับรถเลยแฮะ เอ๊ะ ว่าแต่ปืนนี้มันใช้ได้หรือเปล่าลองยิงดูสิ ใช้ได้แฮะ งั้นฉันก็เอาปืนนี้ไปด้วยแล้วกัน